ตรงไหนวางไว้ตรงนั้น นะครับทุกปีผ้าไตรเราไม่เคยหายไม่ต้องนั่งจ้ะ เดินย่อเดินย่อเข้ามารับได้เลยเดินย่อเข้ามารับได้เลยจ้ะ เดินย่อเข้ามารับได้เลยนะสาธุสาธุสาธุ ใครที่ไม่มาวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะถวายพระเดชพระคุณถวายได้ไหม ถ้าถวายนั่งอ่ะนั่งนั่ง
ยืนไม่ต้องนั่งจะได้เดินออกง่าย
สาธุถ้าใจถวายได้เลยจ้ะคุณโยม สาธุจ้ะสาธุสาธุใครที่ไม่ว่างมาวันพรุ่งนี้เนาะ ใครที่ว่างก็อยากจะขอเจริญพรเรียนเชิญมาร่วมบุญใหญ่นี้ด้วยกัน นะครับในหนึ่งปีไม่มีบุญใดที่จะใหญ่ไปกว่าบุญกฐินนี้แล้ว นะครับเพราะว่าเป็นบุญที่ถูกจำกัดนะด้วย เหตุหลายประการด้วยกัน
รับแล้วออกเลยนะครับคนอื่นจะได้เข้าต่อนะครับ
ดังนั้นขอเจริญพรจ้ะ
รับแล้วออกได้เลย
ใครจะกลับแล้วมารับของฝากจากพระเดชพระคุณท่านก่อนนะคุณโยมนะ
รับแล้วออกเลยนะครับ ได้เข้านะครับ
ใจเย็นๆจ้ะใจเย็นๆค่อยๆเข้ามา
มีเยอะนะครับไม่ต้องเลยนะครับ
ถวายได้เลยถวายได้เลย อ๋อคนต่างจากสาธุนะถวายได้เลยจ้ะสาธุสาธุสาธุ
พี่เข้าไป ผมจะคอยส่ง
หนังวิดีโอให้เขา รอ
ไม่เป็นไรครับเข้าได้เลย มีเยอะครับมีเยอะไม่ต้องรีบยังมีอีกครับ
พรุ่งนี้ถวายเพลประมาณ 10:30 นะครับพอพระฉันเพลเสร็จก็แห่ น่าจะถวายประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงจ้ะ นะครับเวลามันไม่แน่นอนตายตัวนะโยมนะมันอยู่ที่เหตุหลายประการด้วยกันเนาะ
ตอนนี้เขาแถวสวยอยู่ตรงนู้น
รู้
ใครต้องกลัวไม่ได้นะได้ทุกคนโยมไม่ต้องกลัว
ฟังจากขอบคุณจ้ะสาธุสาธุสาธุคุณรักษาคุณโยมนะ เข้ามาวางไว้วางไว้อันนี้ก็ได้เลย สาธุสาธุจ้ะ ได้เลยจ้ะได้เลยนะคุณโยมก่อนจะกราบนะต้นกล้วยข้างนอกนะครับยังมีดอกมีผลได้สวยงาม